อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ
ดอกพอดีงามจ้ะ เรียงกันใส่หลาย กำลังพอดีจ้ะ บ่น้อยบ่ใหญ่รุ่นนี้ ดอกพอดีงามจ้ะ
จุ่มใหญ่งามเนาะ
จ้ะ จุ่มงามๆเลยจ้ะ จุ่มพอดีงามจ้ะ จุ่มใหญ่เพิ่นจ้ะ ปุ้ย สวัสดีจ้า มาพ้อๆกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดอีกจ้า ไปลุ้นเบิ่งจ้า สิได้เก็บเห็ดหยังแหน่จ้า ไปเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัด สก คือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 11 ครับ เดือนกันยายน ปี พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ อยู่หมายเก่าครับ ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลในคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ ลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้ะ เห็ดก่อแดง
แดงหนาครับ
ก่อแดงจ้ะ
เห็ดก่อ
แม่น งามแฮงเนาะ จุ่มงามๆเลยจ้ะ จุ่มพอดีงามจ้ะ ดอกเพิ่นเห็ดหน้าแหล่ งามคักเนาะ
ระโงกเหลืองครับ
เกิดเป็นแป้นจ้ะพี่น้อง จุ่มเพิ่น เห็ดหมู่เดียวกัน แดงหนาจ้ะ ก่อแดงอีกจ้ะ
ก่อแดงครับ นี่ครับ หมู่เพิ่น เห็นแดงๆ ข้างในครับ
กำลังพอดีเนาะ จุ่มใหญ่เพิ่นจ้ะ ปุ้ย ก่อเหลืองก่อหน้าแห้งเนาะ สองจุ่มเนาะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ
ดอกพอดีงามจ้ะ
อยู่นี่เป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
เป็นจุ่มเลยครับ
เป็นจุ่มงามเลยจ้ะ กิ่งเลย ดอกกำลังพอดีเนาะ ดอกหนึ่ง หม่องถี่ก็ถี่เนาะ หม่องห่างก็ห่างจ้ะพี่น้อง อยู่นี่หมู่หนึ่งจ้ะ แต่ว่าหมู่บ่ได้ใหญ่แฮงปานใดเนาะ ข้างหน้า จูม พอดีงามเนาะ
แต่มื้อนี้สิห่างเนาะ ก็ยังพอได้เก็บอยู่ครับ พุ้นครับ เป็นแต่ขาวๆ เนาะ จูมพอดีงามเนาะ
จ้ะ กำลังพอดีจ้ะ ส่ำนี้ แดงหนาเนาะ เพิ่นเป็นสีเขียวๆ จ้ะ สีแดง
ก่อแดงครับ เห็ดระโงก ระโงกเหลืองเนาะ
เหลืองจ้ะ ไข่นี่ โพดโพ ไข่นี่ ถ้าบ่ถืกเหยียบก็สิใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ยังมาเนี่ยอะไร สีเหลืองจ้ะ
ดอกใหญ่หนาดีเนาะ
จ้ะ
เกิดบ่หลายครับ
ขาแบบยาว กำลังจุ่มๆ งามๆ จ้ะ นี่เด้ดอกหนึ่ง
แนมขายไปเห็นดอกพุ่นเลยเด้
ใบไม้บังน้อยหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ
เห็ดระโงกก็หม่องละดอกสองดอกก็มีเนาะ
จ้ะ ขาเพิ่นอยู่เลิกแฮง เปื้อน
ช่วงนี้ก็บ่แม่นยามเพิ่นแท้ๆ เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ออกอยู่ครับพี่น้องครับ
ออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ
เป็นหมู่บ่ใหญ่ครับ เกิดครับเป็นบางจุดบางหม่องเนาะ
พี่ไข่เพิ่น
บ่าวนัดก็บ่ค่อยได้นำปานใดครับพี่น้อง
มีแต่จูม ดอกน้อยก็ยังมีเนาะ
สิได้เก็บอีกอยู่เนาะ
จ้ะ
หม่องยังมันเกิดก็มีครับ หม่องกำลังสิเกิดก็มี
บานแข็งๆ เนาะ อยู่นี่มีแต่จูมเลยจ้ะ เรียงกันใส่หลาย กำลังงามเนาะ
หม่องบ่เป็นจุ่มก็หม่องละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ
เก็บมาหลายมื้อคือว่าเนาะ มื้อนี้ก็สาม มื้อที่สี่ที่ห้าแล้วครับ
ดอกยังงามเนาะ บ่ทันเฒ่าจ้ะ สีนี่แหล่ๆ เนาะ สีงามจ้ะ
เพิ่นก็หลายสีเนาะ
จ้ะ ออกเขียวๆ แหน่ ม่วงๆ เนาะ
บานก็ยังบานแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกใดอ่อนแฮงก็สิบ่เอาครับ
กำลังพอดีจ้ะ บ่น้อยบ่ใหญ่รุ่นนี้
ล้างก็ง่ายเนาะ
จ้ะ
พี้สาวก้อยดอกหนึ่ง
สองดอกพุ้นจ้ะ
สอง ใส่ดอกหนึ่ง
นี่ ระโงกเหลืองจ้ะ หมู่หนึ่ง หมู่สี่ ขาเพิ่นสั้นเนาะ
เก็บเล็มไปเรื่อยครับ เก็บไปเก็บมาก็เต็มตาเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆคือเก่าครับ
สองพุ้นจ้ะ อีกดอกหนึ่งเด้อ งามแฮงจ้ะ เลี้ยงเลยเนาะ
ล้างก็ง่ายครับ เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่นี่
ดอกเพิ่นแข็งดีเนาะ
เอาตัดขาขูดตีนออกดีๆ ก็ต้มน้ำร้อนลวกก่อนเนาะ
จ้ะ
ลวกก่อนค่อยล้างครับ จั่งสิล้างง่ายครับ สอง
สองจูมจ้ะ ดอกใหญ่ฮะ พุ้นจูมเพิ่น เห็นบ่ พี้ พุ้นขาเพิ่น งามอยู่เนาะ หากถืกอิหยังกินจ้ะ
ดอกบ่ค่อยเต็มปานใดเนาะ
จ้ะ ดอกพอดีงามจ้ะ
จูมใหญ่งามเนาะ
จ้ะ ขาเพิ่น สามสี่ดอกเต็มมือจ้ะ ฮ่มเห็ดดอกงามเนาะ ขาออกดีแฮะ
ทางฮ่มสีเพิ่นก็ขาวๆ เนาะ
จ้ะ ขาวๆ เขียวๆ เขียวบ่แห้งเนาะ แล้วแต่ฮ่มจ้ะพี่น้อง
ฮ่มนี่เคยเกิดได้หลายก็บ่หลายเนาะรอบนี้
จ้ะ ดอกนี้บ่ได้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง ผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ก็เต็มสองกะต่าพูนๆ เลยเนาะ หมานขนาดจ้ะพี่น้อง หลักๆ เลยก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่จ้ะ เห็ดกอมื้อนี้ก็ได้แหน่อยู่เนาะ แต่ว่าเห็ดผึ้งเห็ดหยังก็บ่ได้นำหาปานใดจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกเนาะ เห็ดระโงกก็พ้ออยู่จ้ะพี่น้องค่ะ บ่หลายปานใดจ้ะ หลักๆ เลยก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่นี่ล่ะจ้ะ ก็มีทั้งจูมทั้งดอกบานเนาะ บานก็ยังบานงามๆ อยู่จ้ะพี่น้อง บางฮ่มเพิ่นก็กำลังออกเนาะ แต่ว่าบางฮ่มก็เริ่มเบิดแล้วจ้ะ เพิ่นออกแบบออกมาเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ออกบ่พร้อมกัน ก็หมานคือเก่าจ้ะ
มีแต่ดอกงามๆ เนาะ
จ้ะ
หลักๆ ก็เห็ดหน้าแหล่คือเก่าครับมื้อนี้
เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า คลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ยังถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เข้าป่าแต่เช้ามืดแน่เนาะ แต่ว่าบ่ได้มาเดิกแฮงปานใดครับ มื้อนี้มาฮอดป่าก็ตี 4 อะเนาะ
จ้ะ
หา 2-3 ชั่วโมงครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 2 โมงครึ่งครับ ที่เดินทางกลับครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ